แล้วก็พอดี อ่าในในในช่วงหลาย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 เดือนก่อนนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้คุยกับแหล่งข่าวหลายๆท่านนะครับ ก็ได้ให้มุมมองมา ผมก็ลองลองพิจารณาจาก หลายๆท่านดูนะครับเขาบอกเออก็จริงเนาะแล้วแล้วเพราะว่าอย่างอย่างที่ตอนนี้ถ้าเราไปซื้อสินค้าในอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อหรืออะไรต่างๆ เราจะไม่ได้รับถุงพลาสติกนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ที่เราช่วยกันรณรงค์นะครับ เราก็จะเตรียมถุงไปเอง เตรียมถุงผ้า เตรียมถุงพลาสติกไป หรือว่าอาจจะเตรียมของไปไปใส่ของที่เราไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรต่างๆนะครับ หรือว่าบางที่ก็จัดเป็นกล่องให้นะครับ เพื่อช่วยให้เราสามารถยกของกลับมาได้นะฮะ หรือว่าเราก็ช่วยกันรณรงค์เรื่องถุงลดการใช้ถุงพลาสติกนะฮะ เสร็จแล้วในหน่วยงานต่างๆก็จะได้ประหยัดในเรื่องของค่าถุงพลาสติกเหล่านี้ใช่ไหมครับ อาจจะลดทอนการการต้องอ่าเสียเป็นค่าใช้จ่ายในการอ่าซื้อถุงพลาสติกมามาใส่สินค้าให้กับลูกค้าใช่ไหมครับ แล้วก็ท่านท่านก็มองกันหลายๆท่านนะครับ ผมก็ขอมุมมองแต่ละท่านที่ท่านเล่าให้ฟังท่านก็ตั้งประเด็นนะฮะว่าเออคุณคิดแบบไหนผมก็บอกว่าเออเดี๋ยวผมขอฟังก่อนได้ไหมว่าเป็นยังไง ท่านก็บอกว่าเอออย่างเงี้ยอย่างอย่างหน่วยงานต่างๆที่เขาประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าอาจจะอาจจะเอาเงินที่ประหยัดตรงนี้มาช่วยจัดแคมเปญหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ หรือว่าช่วยทำการกุศลหรือว่าเป็น ซี เอส อาร์ เป็นอะไรต่างๆใช่ไหมครับ แล้วก็บางท่านก็บอกว่าอืมและและและตรงเนี้ยที่เป็นการร่วมร่วมบุญทำเพราะว่าอ่าลูกค้าทุกท่านมีส่วนร่วมในการรณรงค์ไม่รับถุงพลาสติก หรือว่าไม่งั้นก็ต้องซื้อเองใช่ไหมครับ แล้วมีความเป็นไปได้ไหมว่าถ้าถ้าอ่า มีการอ่าอ่าบริจาคเงินหรือว่ามีการรณรงค์มีการนำเงินที่ได้จากการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องถุงพลาสติกเนี่ยไปใช้ในการทำการกุศล และจะ ลงชื่อประชาชนที่เป็นลูกค้าของสถานที่นั้นๆได้ไหมในการร่วมทำบุญเราก็จะได้เป็นสะพานบุญด้วยได้บุญด้วยในการ เราก็อาจจะเตรียมถุงไปเองแล้วเราก็ลดการใช้ถุงด้วยเป็นการรณรงค์เสร็จแล้วเราก็ได้ร่วมบุญด้วยและทางบริษัทต่างๆที่ได้นำเงินตรงส่วนลดตรงนี้นะฮะไปใช้ในการกุศลหรือว่าใช้ในการต่างๆนะฮะก็สามารถที่จะใส่ชื่อลูกค้าลงไปด้วยใช่ไหมอาจจะเป็นทั่วๆไปก็คือลูกค้าทุกๆท่านที่มาใช้บริการที่อ่าศูนย์บริการแห่งนี้ร้านนี้ร้านสะดวกซื้อยี่ห้อนี้ห้างสรรพสินค้ายี่ห้อนี้ทำให้ประชาชนทุกๆท่านที่เข้ามาอุดหนุนสินค้านะฮะก็ได้บุญด้วยนะฮะก็ท่านก็ตั้งข้อสังเกตให้ผมผมก็ฟังแล้วผมก็อึ้งเลยผมโอ้ดีมากเลยนะครับเพราะถ้าถ้าเป็นไปได้ก็กราบขออนุโมทนาบุญด้วยนะฮะเพราะว่าเราก็ช่วยกันรณรงค์ใช่ไหมครับเสร็จแล้วทางบริษัทร้านค้าต่างๆที่ ลดค่าใช้จ่ายในส่วนของ ถุงพลาสติกหรืออะไรต่างๆแต่ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าตามเงื่อนไขที่ท่านบอกว่าอาจจะลดตรงนี้เอามาใช้ตรงไหนเอามาใช้ในงานการกุศลหรือใช้อะไรต่างๆถ้ามีโอกาสได้เรียนสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารก็จะขออนุญาตทำหน้าที่เรียนสัมภาษณ์แทนให้ด้วยนะครับในโอกาสต่อไปแต่ว่าณตอนนี้ก็เลยเลยเลยรับฟังไว้ก่อนแล้วก็เห็นมุมมองที่ท่านเล่าให้ฟังผมก็ว่าเออเป็นประโยชน์ดีนะฮะเพราะว่าถ้าอย่างนี้ที่ท่านบอกว่าเอ่อตอนนี้เรารณรงค์ทุกคนที่เป็นลูกค้าช่วยกันรณรงค์ใช่ไหมครับเสร็จแล้ว ทางร้านค้าก็ได้อ่าได้รับอ่าอาจจะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของถุงพลาสติกลงแต่ว่าถ้าเอาเอานำนำรายได้ตรงนี้ฮะที่เป็นรายได้ตรงนี้ที่ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงมามาช่วยในการทำการกุศลนะฮะแล้วก็อาจจะให้ประชาชนลูกค้าทั่วประเทศนะฮะที่ใช้บริการของร้านค้าร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตได้ร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะพอผมฟังผมก็เออดีนะฮะแล้วผมก็เลยร่วมอนุโมทนาบุญนะฮะหรือว่าถ้าเป็นไปได้อาจจะมีเงินที่ช่วยลดเพราะตอนนี้ถ้าบางท่าน อุดหนุนสินค้าแล้วก็อยากจะช่วยทำบุญโดยที่ไม่ได้นำถุงไปใช่ไหมครับแต่ว่าทางร้านสะดวกซื้อ ร้านค้าต่างๆก็อาจจะมีถุงขายในราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็คืออาจจะเป็นราคาผมไม่แน่ใจว่าเป็นราคาที่ลดแล้วหรือเปล่าเพื่อให้กับท่านลูกค้าที่ลืมนำถุงไปไปซื้อสินค้าหรือว่าพอจะช่วยให้ทางร้านค้านำเงินส่วนที่ที่ที่ save ค่าใช้จ่ายในเรื่องของถุงเนี่ยมาช่วย support ในเรื่องของถุงสำรองในการสมมติว่าขายใบละสองบาทสามบาทก็อาจจะลดครึ่งราคาเป็นการช่วยเหลือท่านลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนและได้ร่วมทำบุญส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ซื้อถุงสำรองในราคาที่ถูกลงอีกนิดนึงได้ไหมหรืออะไรต่างๆนะฮะก็คือเป็นมุมมองต่างๆที่ได้เรียนอ่าเรียนเรียนคุยกับท่านแหล่งข่าวในช่วงก่อนหน้าแล้วก็พอฟังดูก็บอกเออดีเนาะถ้าถ้าสมมุติว่าในส่วนที่ท่านลดรายได้ค่าใช้จ่ายลงมาแล้วเป็นรายได้แล้วก็นำส่วนนี้มาทำบุญหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะใส่ชื่อประชาชนหรือว่าลูกค้าร่วมด้วยในการได้ทำบุญนะฮะผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับพอฟังแล้วผมก็เออดีใจด้วยนะครับบอกเออถ้าทำอย่างนี้นะอาจจะตั้งเป็นกองทุนลูกค้าของห้างนี้ร้านนี้ร้านนู้นนะครับแล้วก็นำเงินส่วนที่ประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องถุงพลาสติกที่เราร่วมกันรณรงค์มาบริจาคในหน่วยงานต่างๆนะฮะทุกๆท่านก็สามารถมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันได้ผมว่าโอ้พอฟังฟังดูผมว่าเออเป็นไอเดียที่ดีนะครับแล้วก็ หรือว่าอ่าถ้าลดแล้วหรือว่าถ้ามีส่วนอ่าท่านอาจจะนำเงินตรงนี้มาช่วย support ในถุงสำรองได้ไหมเพราะว่าบางที อย่างเราอยากจะซื้อสินค้าจริงๆแต่ลืมนำถุงไปบางทีก็ไม่สะดวกที่จะ อ่าต้องต้อง carry ถือหลายๆอย่างอาจจะมีถุงสำรองแต่ว่าอาจจะซื้อก็เหมือนกับเป็นการอุดหนุนร้านค้าที่ผลิตถุงออกมาด้วยแต่ว่าทางหน่วยงานหรือว่าทางร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตก็อาจจะช่วย subsidize ในเรื่องของราคาของถุงลงมาให้เราสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็สามารถอุดหนุนสินค้าด้วยนะฮะแต่ว่าบางที่ก็จะมีเตรียมกล่องให้นะครับผมก็ เห็นว่าต้องกราบขอบคุณเป็นที่สุดเลยนะบางทีนะฮะบางทีเราซื้อสินค้าหรือแหล่งข่าวท่านบอกบางทีท่านก็ลืมถุงเลยนะจริงๆท่านก็ซื้อสินค้าซื้อสินค้าเสร็จท่านบอกโชคดีหันไปเอาเห็นมีกล่องท่านก็เลือกกล่องที่พอจะใส่ได้ใช่ไหมครับก็มาบรรจุบรรจุบรรจุสินค้าแล้วก็เข็นขึ้นรถนะฮะก็ยกทั้งกล่องเลยแต่บางทีก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะเพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับเพราะว่าอย่างมีแหล่งข่าวท่านเล่าให้ฟังบางทีท่านบอกท่านก็รีบๆนะฮะบางทีท่านก็ไปถึงที่จอดรถท่านก็ยกทั้งกล่องเลยพอยกไปโอ้โห ท่านบอกว่าโดนกล่องบาด นะฮะเลือดไหลเป็นทางเลยนะแบบเป็นรอยข่วนนะครับเพราะกล่องบางทีก็คมอะไรเงี้ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหรือไม่ก็อาจจะ อาอย่าใช้หลายกล่องหน่อยขออนุญาตใช้หลายกล่องหน่อยแล้วก็ใช้กล่องที่ไม่ใส่ของเยอะเพราะบางทีเรายกนะฮะหรือท่านแหล่งข่าวบอกวันนั้นพอดีท่านท่านเผลอเลอท่านก็ยกพอยกปั้งโอ้โหโดนกล่องบาดนะฮะก็เลือดซิบๆเลยนะครับแสบๆคันๆนะรีบกลับมาทายานะฮะท่านก็บอกว่าเออประมาทไปนิดนึงแต่ครั้งต่อไปท่านก็เลยบอกว่างั้นท่านถ้าไม่เอากล่องใบใหญ่ละท่านก็เลยเลือกเป็นกล่องหลักๆไซส์หน่อยแล้วก็เลือกบรรจุสินค้าลงไปในกล่องที่เราซื้อมาแล้วนะฮะแล้วค่อยๆยกเข้ารถอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะใช้เวลานิดนึงอาจจะ ลดความประมาทลงนิดนึงนะฮะแล้วก็เพิ่มความตั้งใจในการยกของเข้ารถนะฮะมันก็จะได้ ลดการเกิดอุบัติเหตุนะฮะเพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุนึกถึงบริษัทประกันเลยนะครับถ้าเรามีทำประกันอุบัติเหตุนะครับ เราสามารถเดินเข้าไปที่ทางโรงพยาบาลได้เลยนะครับเรายื่นบัตรประกันนะครับแล้วก็เข้าห้องฉุกเฉินหรือห้องหน่วยงานที่ดูแลในเบื้องต้นให้กับท่านผู้ป่วยนะครับอาจจะโดน บาดโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างบางทีเราเป็นแผลนะฮะเราโดนมีดบาดหรืออะไรเรามีประกันนะฮะอย่างเรามีประกันอของทิพย์นะฮะทิพยประกันภัยเราก็เดินเข้าที่โรงพยาบาลได้เลยนะครับแล้วก็ยื่นบัตรนะครับว่าเรามาใช้ประกันอุบัติเหตุก็อาจจะ กรอกข้อมูลหรือว่าท่านก็มาถามข้อมูลเราเป็นอะไรอะไรอย่างนี้เสร็จท่านก็จะส่งเราเข้าสู่หน่วยงานที่ดูแลในเบื้องต้นแล้วก็ถ้าถ้าส่งต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราก็แค่เซ็นเอกสารรับรองนะฮะในการ ในการใช้ประกันอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะครับก็ช่วยเราได้เยอะจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างประกันอุบัติเหตุนี่สมัยก่อนผม ผมตั้งแต่ที่เริ่มทำงานแรกๆผมไม่ได้ทำประกันเลยนะฮะผมก็คิดว่าเออผมยังหนุ่มยังแน่นยังยังพอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับแต่พอมีอายุขึ้นมานะครับบางทีเราขัดสนเรื่องเงินด้วยนะฮะแล้วก็บางทีเกิดอุบัติเหตุนะครับประกันช่วยได้เยอะเลยนะครับอย่างคุณพ่อคุณแม่บางทีล้มนะฮะ เดินเดินนะฮะสะดุดล้มหรืออะไรต่างๆนะครับก็โชคดีที่มีประกันนะครับก็ช่วยแบ่งเบานะฮะบางทีวงเงินเจ็ดหมื่นห้าหมื่นบางทีได้ชดเชยด้วยนะครับในกรมธรรม์ที่ที่แต่ละกรมธรรม์อาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วยเราได้เยอะเลยนะครับบางทีในวงเงินนะฮะเราจะรักษาภายในกรอบระยะเวลาที่ทาง ทางบริษัทอาจจะกำหนดหนึ่งเคสใช้ได้กี่วันกี่วันห้าหกสิบหกเดือนหรืออะไรต่างๆหรือว่าเก้าสิบวันใช่ไหมครับแล้วเกิดเกินหนึ่งเดือนอาจจะต้องสำรองไปก่อนแล้วค่อยทำเคลมหรืออะไรต่างๆถ้าเกิดมีทำกายภาพด้วยมีอะไรด้วยก็ได้กี่ครั้งกี่ครั้งภายในหนึ่งเดือนหรืออะไรต่างๆก็ต้องดูในเงื่อนไขของแต่ละบริษัทนะฮะแต่ว่าถามว่าช่วยเราได้ไหมช่วยได้เยอะเลยครับท่านเพราะว่าบางทีนะฮะเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งพอเราด่วนๆเรารีบเข้าโรงพยาบาลแต่ว่าอาจจะเลือกโรงพยาบาลใกล้บ้านนิดนึงก็ได้นะครับถ้าเราต้องไปรักษาแบบอุบัติเหตุต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นเราอาจจะเดินทาง เดินทาง ไกลนิดหนึ่งสมมติว่าผมบ้านผมอยู่แถวบางกอกใหญ่ผมก็เลือกแถวบางกอกใหญ่ใช่ไหมครับผมก็ถ้าเกิดอุบัติเหตุถ้าพอจะกลับมาทันเราก็กลับมาที่ ที่สถานพยาบาลที่ใกล้ๆบ้านนะฮะบางทีเราต้องไปล้างแผลเราต้องไปพบหมอเราก็จะได้เดินทางที่ไม่ไกลมากถ้าสมมุติเราไปเกิดอุบัติเหตุไกลหน่อยแต่ว่าถ้าเราพอทนได้เราก็อาจจะเข้ามาในบริเวณที่ไม่ไกลจากที่บ้านเราเพื่อเราสามารถที่จะ follow up ในการ เดินทางไปไปพบคุณหมอไปล้างแผลได้แต่ถ้าเราไปไกลหน่อยเวลาเราเดินทางไปไปพบคุณหมอถ้าคุณหมอนัดหรือต้องไปล้างแผลไปอะไรเราก็อาจจะต้องเดินทางไกลสมมติว่ามาเกิดแถวบางแค อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าบ้านเราอาจจะอยู่บางกอกใหญ่หรือว่าไปเกิดแถวลาดพร้าวถ้าเราพอทนได้เราอาจจะมาโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆแถวบ้านแถวบางกอกใหญ่หรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราเวลาเรา ใช้บริการต่อเนื่องเราก็จะสะดวกแล้วก็อาจจะใกล้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเราไปใช้บริการที่สมมติว่าถ้าถ้าพอทนได้นะครับอ่าลาดพร้าวถ้าเราต้องไปล้างแผลแล้วทุกวันถ้าคุณหมอบอกว่าเราต้องล้างแผลเราก็จะต้องกลับไปที่สถานพยาบาลเดิมอาจจะที่จุดที่เราเกิดเหตุใกล้ๆกับสถานพยาบาลเราก็ต้องไปล้างแผลที่จุดนั้นก็อาจจะเดินทางไกลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แต่ว่าเรื่องประกันก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าบางทีคิดอะไรไม่ออกบางที โอ้มันมันเดือดร้อนจริงๆนะฮะบางทีเราเจอค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะตรงนี้ก็เข้ามาช่วยเราเราก็อุ่นใจนะฮะว่าเออในในรอบนี้ก็ได้ประกันมาช่วยนะครับแล้วก็เราก็แค่เตรียมบัตรประชาชนไปในครั้งเบื้องต้นนะครับถ้าไม่เกินสามสิบวันหรืออะไรต่างๆถ้าถ้าภายในสามสิบวันหรืออะไรก็อาจจะต้องเอาบัตรไปให้เขาช่วยสแกนใหม่แล้วก็เซ็นในแต่ละครั้งที่มาใช้บริการก็จะเซ็นนะฮะว่าเรามาใช้บริการนะครับก็จะรวบรวมเขาก็จะ ประมวลค่าใช้จ่ายให้แล้วเราก็อยู่ในวงเงินที่เรา เราทำประกันไว้นะฮะก็ช่วยเราในแต่ละเคสได้ก็เป็นเคสเคสนะครับเห็นเท่าที่เคยได้เรียนสัมภาษณ์อย่างเคสนี้เราเกิดอุบัติเหตุครั้งที่หนึ่งใช่ไหมครับแต่จริงๆไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเลยนะครับอุบัติเหตุเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวนะฮะแล้วก็อย่าไม่อยากให้ทุกๆท่านเกิดเลยนะครับนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเราก็ อาจจะต้อง ถ้ามีประกันก็จะช่วยเราได้ในระดับ ใหญ่ๆเลยนะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างสมัยก่อนผมอาจจะยังไม่นิยมทำประกันแต่พอเริ่มมีอายุผมว่าการทำประกันก็ช่วยเราได้เยอะนะฮะบางทีเราเอ่อ ขัดสนจริงๆนะฮะก็ยังมีตรงนี้มาช่วยและให้เราอุ่นใจและเราสามารถที่จะเข้าที่ไหนก็ได้ที่ใกล้ๆบ้านเราด้วยนะฮะนะฮะแล้วก็จะได้ช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายของเราลงมานะฮะถ้าเกิดอุบัติเหตุที่เกิดกับคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรต่างๆตรงนี้นะฮะบางที กว่าจะวิ่งหาเงินก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับในช่วงที่ผ่านมานะฮะก็มองมองหาวิธีนะครับก็เลยเป็นมุมมองต่างๆที่ได้ไปเรียนทำข่าวมาได้คุยกับแหล่งข่าวหลายๆท่านนะครับก็ได้มุมมองเพราะว่าบางทีการได้คุยกับแหล่งข่าวนะครับหลายๆท่านนะครับก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของแต่ละท่านได้ผมว่าสนุกดีนะครับบางทีเราได้คุยกับคุณน้าท่านนี้คุณอาท่านนู้นคุณลุงท่านนี้นะฮะท่านก็จะมีมุมมองมีแนวแนวทางในการ ใช้ที่แตกต่างจากที่เราเคยเห็นนะฮะเราก็นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะก็กราบขออนุญาตขอใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเวลาวันนี้หมดแล้วนะครับผมต้องขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมปาวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮาจากอโจนนึงนะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับ ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ